สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกัน ในรายการ Catholic Report นะครับคราวที่แล้วเราได้พูดถึงว่าช่วงนี้จะ เชิญคุณพ่อพงเทพนะครับมาเล่าเกี่ยวกับประวัตินบุญฟรังซิสอัสซีซีซึ่ง ผมมีประวัติที่เป็นภาพนะลายเส้นภาพจะว่าเป็นภาพการ์ตูนก็ได้นะครับเกี่ยวกับประวัตินบุญฟรังซิสอัสซีซีนี้ซึ่งท่านมีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 12นะฮะปลายข้ามถึงศตวรรษที่ 13 ชีวิตของท่านเนี่ยเพียงแค่ 44 ปีนะฮะแต่ว่าเรื่องราวและ ตัวอย่างสิ่งที่ท่านได้กระทำในชีวิตสั้นๆของท่านเนี่ยมีความสำคัญมากต่อพระศาสนาจักรในศตวรรษที่ 12-13 นะครับและมาแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ครับคุณพ่อครับสวัสดีครับพ่อครับต้องขอคุณพ่อช่วย
ครับสวัสดีครับพ่อ
พูดถึงประวัติของนบุญฟรังซิสอัสซีซีนี่นะครับคุณพ่อเคยไปอัสซีซีมาแล้วนะ
ครับ เคยไปแล้วครับอาซิซี
เป็นยังไงเอาตรงนี้ก่อน
ก็มีเป็นที่แสวงบุญที่ผู้คนพากันไปเยอะนะครับเพราะว่ามี วัดที่นักบุญฟรังซิสเนี่ยได้ยินเสียงพระเยซูเจ้าให้ซ่อมวัดวัดนักบุญดาเมียโนนะครับอยู่ที่โน่นแล้วก็ไม้
อยู่ภาคเหนือของอิตาลี
ครับอยู่ภาคเหนือของอิตาลีนะครับครับก็นักบุญฟรังซิสนี่นะครับเขาเป็น
นะฮะครับอัสซีซีนี่ครับ
ลูกชายของพ่อค้าผ้าซึ่งเป็นว่าอาจจะบอกว่าเป็นเศรษฐีก็ได้นะครับร่ำรวยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อจากความร่ำรวยเพราะฉะนั้นก็สามารถจะใช้ชีวิต
นักธุรกิจเนี่ย
สนุกสนานนะครับบางคนก็ใช้คำว่าเสเพลหรือว่าเที่ยวนะครับแล้วที่สุดแล้วนักบุญฟรังซิสก็กลับใจนะครับกลับใจถึงขนาดที่ว่าเขาเองเขาปรารถนาที่จะช่วยเหลือ คนยากจนนะครับแล้วก็การกลับใจของเขานี่เหมือนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็คือว่าที่บ้านร่ำรวยก็รับไม่ได้นะครับจะตัดเขาออกจากกองมรดกออกจากบ้านไปเลยเพราะว่าไปใช้ชีวิตเป็นนักบวชเนี่ยทำให้ พ่อแม่เนี่ยอับอายขายหน้าเพราะว่านักบุญฟรังซิสตั้งใจไปใช้ชีวิตนักบวชเนี่ย เป็นรูปแบบใหม่มากเลยในอิตาลีคือไม่เคยมีมาก่อนหรือว่าในยุโรปสมัยนั้นนะครับแต่ก่อนนั้นนักบวชเนี่ยเขาอยู่ในอาราม
ครับ
แล้วสวดภาวนาแล้วก็ทำงานแต่ของนักบุญฟรังซิสนี่เป็นนักบวชที่มาอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะแต่ออกไปในสังคมไปช่วยเหลือคนเจ็บป่วยคนยากลำบาก
ครับ
แล้วก็ ขออาหารรับประทานเพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็รับไม่ได้เหมือนดูเหมือนเป็นขอทานนะครับ
เหมือนกับดูถูกวงตระกูลของพ่อแม่นะเพราะว่า
แต่งตัว ครับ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 
ถ้าเป็นครอบครัวที่มีฐานะมี ชื่อเสียงเนี่ยลูกๆไปทำอย่างนี้ดูเหมือนว่า เสียชื่อเสียงวงตระกูลทำนองนั้นนะฮะครับ
ครับครับครับ แต่ว่านักบุญฟรังซิสหลังจากกลับใจแล้วก็ใช้ชีวิต นักบวชเป็นนักพรต เขามีภาษาเรียกว่านักพรตภิกขาจารคือว่าขออาหารแล้วก็ออกไปข้างนอกเดินทางไปช่วยเหลือคนยากจนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า นำมิติใหม่มาสู่พระศาสนาก็คือพระศาสนาเริ่มมองเห็นว่าอ๋อพระศาสนาไม่ได้อยู่สูงจนกระทั่งมนุษย์เอื้อมไม่ถึง
อืม ครับ
พระเป็นเจ้าศักดิ์สิทธิ์แล้วอยู่ห่างไกลจากมนุษย์แต่ว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยทรงลงมาประทับอยู่ท่ามกลางคนยากจนอยู่กับมนุษย์
อืมอืม
อันนี้เป็นมิติใหม่ที่นักบุญฟรังซิสเนี่ยได้ให้ความคิดนี้กับ ประชาชนคริสตัง
ครับ
รวมไปทั้งวันหนึ่งนักบุญฟรังซิสสามารถจะสื่อความคิดนี้ให้กับสมเด็จพระสันตะปาปาเพราะสมัยก่อนนั้นสถาบันศาสนาก็ได้รับการโอบอุ้มจาก
อืม
กษัตริย์ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ทุกอย่างก็จะหรูหราแล้วก็มีพิธีรีตอง เครื่องทรงของพระสันตะปาปาดูเหมือนว่าโอ้โหจะหรูหรามากนักบุญฟรังซิสนี่เข้าไปในวังพระสันตะปาปาเดินเท้าเปล่าเข้าไปเสื้อปะปะ
อืมอืมอ่าใช่ อืมอืมอืม
โลกพระสันตะปาปาก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเราต้องมีจิตอารมณ์ของพระเยซูเจ้าคือรับใช้คนยากจนแล้วพระศาสนาจักรก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งซึ่งนักบุญฟรังซิสอัสซีซีสามารถจะทำให้ มีอิทธิพลต่อผู้คนมากก็คือว่าท่านนำความสันติมาเพราะว่าคติพจน์ของคณะของพวกท่านก็คือสันติภาพและความรัก
อืม
ผม
สันติภาพและความรักครับ
สันติภาพและความรักใช่สันติภาพและความรัก
อืม
แล้วผมก็เลยเดาว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ย ก็อาจจะ มีความคิดเนี่ยในใจคือเพื่อคนยากจน เพื่อสันติภาพของโลก
อืม
ครั้งสุดท้ายที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ตรัสที่ลานมหาวิหารนบุญเปโตรในวันปัสกานะครับ
ครับ
พระองค์ขอส่งความสุขและขอเรียกร้องสันติภาพต่อประเทศเกาหลี
อืม
ทั้งสองประเทศ
ครับ
นะครับ ปาเลสไตน์และอิสราเอล
อืม
แล้วก็ในซีเรีย
ซีเรียซึ่งรบกันมา2
แล้วก็
ปีกว่าแล้วนะ
นะครับในซีเรียแล้วก็ในแอฟริกาเช่นมาลีโซมาเลีย
อืม อ่า
พระองค์ ทรงอวยพรปัสกาในวันอาทิตย์ปัสกาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าสันติสุขสันติภาพนะครับอยากได้สันติภาพแล้วจะทำให้ผู้คนเห็นว่าใจพระองค์เนี่ยคิดถึงคนที่ยากลำบากที่ทั่วโลกเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเรียกร้องสันติภาพ
สันติ ครับ
แล้วชื่อพระนามฟรังซิสเนี่ยที่นักบุญฟรังซิสอัสซีซีเนี่ยเขาฟรังซิสอัสซีซีเป็นนักบุญที่เขาเด่นในเรื่องสร้างสันติ
อืม
นะครับที่ใดมีความเกลียดชัง
ครับ
เราจงไปหว่านสันติให้อภัยซะนะครับเพราะฉะนั้นบทสวดของนักบุญฟรังซิสนี่จะมีพลังเกี่ยวกับเรื่องสันติภาพสันติ
อืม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  ครับ อืม
ท่านน่ะ มีข้อคิดเป็นแก่นแท้อยู่3ประการคือ1เราต้อง มีสันติภาพมีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า
ครับ
2เราต้องมีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งทั้งมวล
อืม
3เราต้องมีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนพี่น้องด้วยกัน3 อย่างนี้
ครับ สามมิติคือพระเจ้าเพื่อนมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
ต่อพระเจ้า ใช่สิ่งแวดล้อมนะครับ
นะฮะครับซึ่งปัจจุบันนี้พูดกันมากนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ นักบุญฟรังซิสได้ เริ่มปฏิบัติมาตั้ง 600-700 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นยิ่งในปัจจุบันนี้เราเห็นชัดเลยว่าเรื่องสันติภาพ
ครับ
สันติสุขหรือความสัมพันธ์ที่ดีกับสิ่งแวดล้อมที่เราเรียกว่าให้ความเคารพต่อสิ่งแวดล้อมเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมนี่เป็นสิ่งที่ ยิ่งทีผมว่ายิ่งชัดเจนและก็จำเป็นมากนะครับ
อืม
ครับก็คิดว่า คำว่าสันติสุขนะหรือสันติภาพเนี่ยมันเริ่มต้นอยู่ภายในจิตใจของเราแต่ละคนนะครับ และปัจจุบันนี้ ถ้าคน มีสันติสุขในจิตใจแล้วเนี่ยคนรอบข้างก็มีด้วยนะครับตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าคนหนึ่งไม่มีสันติสุขในชีวิตในจิตใจสามารถสร้างความวุ่นวายให้กับคนทั้งโลกได้เลยวันนี้นะฮะโดยอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือสื่อต่างๆเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณพ่อปรุงเทพได้พูดถึงว่า องค์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ได้พูดถึงเรื่องสันติภาพสันติสุขหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า peace เนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมายอย่างยิ่งและคิดว่า ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราทุกคนแสวงหาสันติสุขนะเราต้องมีในจิตใจ และเราก็ต้องสร้างกับบุคคลที่อยู่รอบข้างของเรา ในช่วงนี้นะครับยังมีประวัติของนักบุญฟรังซิสในผลกับ ในด้าน คณะนักบวชของเขาเนี่ยนะครับที่นักบุญฟรังซิสตั้งในเมืองไทยมีไหม
ก็มีนะครับคณะ ภราดาน้อยฟรังซิสกันภราดาน้อยกาปูชินนะครับในประเทศไทยมีอยู่ที่บ้านโป่งนะครับแล้วก็แม้แต่
ครับ
อีกสาขาหนึ่งก็คือเป็นซิสเตอร์กาปูชินนะครับหรือว่าเราเรียกว่าชีมืดได้นะครับกาปูชิน
ครับ
ก็มีที่สัมพานเรานะครับมีที่สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีนะครับที่ทับสแก
อืม ครับ
ที่พนมนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีที่อุดร
ครับ
นะครับแล้วก็โอ้หลายที่เลยครับคณะซิสเตอร์ชีมืด
ครับเราเห็นชุดนักบวชของเขาคือชุดสีน้ำตาลเข้มๆนะ
ใช่ครับ
ทั้งชายและหญิงบางทีเราก็เรียกเขาเป็นฤาษีแต่ความจริงเขาบอกเขาไม่ใช่ฤาษีเขาก็ทำงานเหมือนกับ พวกบาทหลวงพ่อตามวัดเนี่ยอยู่ในสังคม
ครับ
และก็ อย่างเช่น กาปูชินเนี่ยนะครับ นักบวชกาปูชินผู้หญิงนะจะเป็นชีลับจะอยู่ใน รั้วอารามแต่ว่าถ้าเป็นนักบวชชายเนี่ย
ครับ
เขาก็จะทำงานอยู่กับสังคมอยู่กับเรื่อง ตามวัดทั่วๆไปเหมือนกัน
ครับ
คิดว่าเราคงจะได้มีโอกาสนะครับเชิญคณะนี้มาพูดคุยกับเราโดยตรงอาจจะมีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมานั่งคิดว่าที่สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเลือกพระนามฟรังซิส อัสซิซีเนี่ย
อืม
แล้วพระองค์มาถึงปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ทรงเข้าดำรงตำแหน่งก็ประมาณสัก 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
ชีวิตของพระองค์ได้แสดงถึงแง่มุมของนักบุญฟรังซิสอัสซีซีอย่างยอดเยี่ยมเรื่องความยากจนไม่ต้องพูดถึงนะครับความยากจน
อืม อืม อืมอืมครับ
การรับใช้ผู้อื่น
อืม
แล้วก็ เรื่องที่สองก็คือเรื่องสร้างสันติพระองค์ไปที่ไหนก็ทำให้คนชื่นใจความชื่นใจความสุขนี่เป็นสันติประการแรกในใจคนก่อนที่เราจะมีสันติภายนอกเรามีสันติในใจเราก่อน
ครับ ครับ อืม อืมอืม
ถ้าเรามีสันติในใจเราก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนคนอื่นความสันติก็มาแล้วเพราะฉะนั้นเราเห็นพระสันตะปาปาทุกอิริยาบถเนี่ยหนึ่งสุภาพถ่อมตนยืนอยู่ข้างคนจนสอง
อืม ครับ
เห็นพระองค์แล้วชื่นใจสุขใจสุขใจก็เป็นผลของสันติความสุขใจเพราะฉะนั้นพระองค์ได้ปฏิบัติตามพระนามนี้อย่างยอดเยี่ยมในตอนที่เขาถามพระองค์ว่าจะใช้พระนามอะไรเนี่ย
อืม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  ครับ อืม
รู้สึกว่ามีพระคาร์ดินัลคลาวดิโอนะครับ
อืมอืม
คลาวดิโอ สะกิดแขนเสื้อ ของพระสันตะปาปาพระองค์เนี้ยแล้วบอกว่าอย่าลืมคนจนนะแล้วท่านก็เลยบอกว่างั้นใช้ชื่อฟรังซิสอาซีซี
อืม <laughs> อืมเออ
ฟรังซิสอาซีซีเพราะว่า
ครับ
นึกถึงคนจนแล้วก็พระศาสนจักรที่รับใช้ผู้อื่นแล้วก็มีสันติ
อืม ครับ
นะครับเมียนคติพจน์ของคณะฟรังซิสกันที่นักบุญฟรังซิสอาซีซีเขาตั้งคณะมาเนี่ยเขาก็เรียกคติพจน์ของเขาอย่างถูกต้องสันติภาพและความรัก
ครับ ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไป
ครับ
ยังช่วงต่อไปนี่นะครับผมยังมีหนังสือ 2-3 เล่มมาวันนี้คุยกันต่อให้จบเลย
ครับ
ครับคือประวัตินักบุญฟรังซิสนะครับอาซีซีเราพูดไปแล้ว
ครับ
ยังมีนักบุญฟรังซิสอีกองค์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่และก็คงหลายคนจะรู้จักไม่แพ้กันเลยคือนักบุญฟรังซิสเซเวีย
เซเวีย
นะครับและหลายท่านก็มีชื่อนักบุญฟรังซิสเซเวียนี่นะครับมีวัดหลายแห่งที่ใช้ชื่อวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียนักบุญฟรังซิสเซเวียนี่ถือว่าเป็น ธรรมทูตของทวีปเอเชียนะครับเราจะมาพบกันช่วงหน้าครับ สำหรับช่วงนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ